มาไว้วัดอดอดทนที่ไปภูเขาขยะ ที่เราเม่นเม่นไม่ได้ ที่เรามามาไปอยู่ตรงนั้นด้านหลังนี้ก็ไม่ได้ ที่เราไปโรงเรียนไปหาคุณครู ที่เราเราไปโรงเรียนได้ หมายเลขหนึ่งร้อยที่เอามามาไปนับเลขถึงร้อยได้ ที่เรามามาไว้วัดเนี้ยก็ก็ถูกวัดแน่ ๆ ว่าอยากให้แอบปีไปแล้ว ไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่
แล้วไงอีก
เขียนไปแล้ว
แต่งอีก
เดือนหน้าก็สี่ขวบแล้วนะ
สิบห้าเดือน
วันนี้ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าสมายจะสี่ขวบ
สิบ ห้าห้าจบแล้ว
อ่ะ
อ่านเรื่องอะไรครับผม
เรื่องอะไรครับลูกที่หนูอ่านนิทานเรื่องอะไรคะ
นิทานเรื่องอะไรครับ
เรื่องสปุน
หืมนิทานเรื่องอะไรลูก
อะไรเนี่ย
นิทานเรื่องอะไรครับ
ช้าง
ทางทำไม
นี่อะไรอ่ะ
ฮะ
มันเป็นที่กั้นหนังสืออะลูก
อันนี้
อืมโอเค